ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI รุ่นใหม่ คือเครื่องมือที่ถูกวางตัว ให้มาเป็นผู้ช่วยในการจัดทำแผนที่ และติดตามการเคลื่อนตัวของภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมา โดยการใช้ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียม ซึ่งจะทำให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงทั้งหลาย ได้ตามเวลาที่เกิดขึ้นจริง หรือว่า Real Time นักวิทยาศาสตร์จาก Arctic University of Norway คือผู้ที่ทำการพัฒนาอัลกอริทึมให้กับระบบ AI เพื่อจัดทำแผนที่พื้นผิวและโครงร่างของภูเขาน้ำแข็ง โดยใช้ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมที่ได้รับมาจากองค์การอวกาศยุโรปหรือว่า ESA โดยความก้าวหน้านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถติดตามดูว่าภูเขาน้ำแข็งนั้นมีการหดตัว หรือว่าแตกออกจากกันได้อย่างไร ในขณะที่เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอยู่ แทนที่จะเป็นการประเมินย้อนหลัง
So this new neural network is 10,000 times faster than humans can do this task.
ดรแอนบรักมันโฟกมันอธิบายถึงความอัจฉริยะและความรวดเร็วของ
And it maps the iceberg extent and the iceberg outline
ระบบ AI นี้ ว่าสามารถประมวลผลได้ไวกว่ามนุษย์
less than 100th of a second, whereas humans would need several minutes to generate each of these outlines.
ถึง 10,000 เท่า โดย ปัญญาประดิษฐ์นี้นะครับสามารถร่างแผนที่ ขอบเขตของภูเขาน้ำแข็ง และโครงร่างภูเขาน้ำแข็ง ด้วยระยะเวลาเพียง1ในร้อยของวินาที ขณะที่มนุษย์นั้นต้องใช้เวลานานหลายนาที เครื่องมือใหม่นี้ยังนำเสนอข้อมูลที่มีรายละเอียดเพิ่มขึ้น และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถวิเคราะห์และเข้าใจสถานการณ์ได้ดีกว่า การใช้ข้อมูลจากบริการแผนที่ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมักประสบปัญหาการแยกภูเขาน้ำแข็งออกจากองค์ประกอบอื่นๆ ภายในภาพ อย่างไรก็ดีขณะที่การวิเคราะห์ตีความภาพถ่ายจากดาวเทียมโดยมนุษย์ยังคงมีความแม่นยำมากกว่า แต่กระบวนการนี้ต้องใช้เวลานานกว่าทำให้ดรบรักมันโฟกมันเชื่อว่าระบบ AI เป็นทางเลือกที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่า โดยเฉพาะเมื่อคำนึงถึงความสำคัญในการติดตามเฝ้าดูภูเขาน้ำแข็ง เพื่อจุดประสงค์ด้านความปลอดภัยทางน้ำและการศึกษาทางวิทยาศาสตร์
Now everything could be combined and we could also calculate the whole freshwater flux from icebergs automatically.
ทั้งนี้การประเมินผลที่ว่องไวจาก AI ช่วยให้เหล่านักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจสอบการไหลเข้าของน้ำจืด การเพิ่มหรือลดปริมาณน้ำในมหาสมุทรที่มีผลทำให้ภูเขาน้ำแข็งหดตัวหรือขยายเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเล
So what was really the bottleneck so far is that we needed manual outlines for the area change.
ในทัศนะของดรบรักมันโฟกมันนั้น สิ่งที่เป็นปัญหาคอขวดตลอดเวลาที่ผ่านมา คือการที่นักวิทยาศาสตร์ต้องสรุปรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงของโครงร่างภูเขาน้ำแข็งด้วยมือ ซึ่งทำให้การทำงานล่าช้า แต่ระบบใหม่นี้นะครับทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถรวบรวมข้อมูลทุกอย่างมาประมวลร่วมกัน และคำนวณการไหลเข้ามาของน้ำจืดทั้งหมดจากภูเขาน้ำแข็งได้โดยอัตโนมัติ ดรบาบรูซินฮา จากศูนย์สมุทรศาสตร์แห่งชาติของสหราชอาณาจักร กล่าวเสริมว่าการศึกษานี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพการเรียนรู้ของระบบคอมพิวเตอร์ ที่ช่วยเฝ้าประมวลผลข้อมูลได้ในทันที แม้ในพื้นที่ห่างไกลและยากจะเข้าถึง
And very accurately. So I think this is a great technique to use. It's important to track icebergs in real time. For a lot of that's for operational reasons. So It affects shipping.
ผู้เชี่ยวชาญท่านนี้นะครับยังได้อธิบายถึงความสำคัญในการติดตามข้อมูลของภูเขาน้ำแข็ง ว่าประเด็นนี้มีผลกระทบต่อหลายภาคส่วน อย่างเช่นความปลอดภัยในการขนส่งทางเรือ หรือการเคลื่อนตัวของภูเขาน้ำแข็ง ที่อาจสร้างความเสียหายต่อสายเคเบิลใต้ท้องทะเล ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการติดต่อสื่อสารเป็นต้น ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน